กิจกรรมที่ 15.2 การหมุนเวียนเลือดของลูกอ๊อด จากวิดีโอเป็นการส่องหางของลูกอ๊อด โดยส่องจากกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง ภาพที่ได้จะเป็นภาพเสมือนหัวกลับ เราจะเห็นได้ว่าหลอดเลือดอาร์เทอรีจะเคลื่อนที่จากทางด้านหัวไปยังด้านหาง และมีความเร็วมากกว่า ส่วนหลอดเลือดเวนจะเคลื่อนที่จากทางด้านหางไปยังด้านหัว และมีความเร็วช้ากว่า ส่วนหลอดเลือดฝอยจะเห็นเซลล์เม็ดเลือดชัดเจนไหลเรียงกันทีละเซลล์อย่างช้าๆด้วยความเร็วต่ำสุด คำถามท้ายการทดลอง 1. ทิศทางการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดต่างๆ เป็นอย่างไร
ตอบ ทิศทางการเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดงในบางหลอดเลือด เคลื่อนที่จากทางด้านหัวไปด้านหาง บางหลอดเลือดเคลื่อนที่จากทางด้านหางไปด้านหัว และบางหลอดเลือดมีการเคลื่อนที่เชื่อมกันระหว่างหลอดเลือดที่เคลื่อนไปทางด้านหัวและด้านหาง
2. การเคลื่อนที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดงในแต่ละหลอดเลือดมีความเร็วเท่ากันทุกหลอดหรือไม่อย่างไร
ตอบ ไม่เท่ากัน เซลล์เม็ดเลือดแดงในหลอดเลือดที่เคลื่อนที่ไปด้านหาง จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าในหลอดเลือดที่เคลื่อนที่ไปทางด้านหัว และหลอดเลือดที่มีขนาดใหญ่จะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าหลอดเลือดที่มีขนาดเล็ก
3. สังเกตได้อย่างไรว่าหลอดเลือดใดเป็นหลอดเลือดอาร์เทอรีและหลอดเลือดใดเป็นหลอดเลือดเวน ตอบ หลอดเลือดอาร์เทอรีจะมีทิศทางการเคลื่อนที่จากทางหัวไปหาง และมีความเร็วมากที่สุด ส่วนหลอดเลือดเวนจะมีทิศทางการเคลื่อนที่จากหางไปหัว ด้วยความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ช้ากว่าหลอดเลือดอาร์เทอรีมาก สรุปผลและอภิปรายผลการทดลอง จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่าเม็ดเลือดในหลอดเลือดอาร์เทอรีจะเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าเม็ดเลือดในหลอดเลือดเวน และหลอดเลือดอาร์เทอรีที่มีขนาดใหญ่ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าหลอดเลือดอาร์เทอรีที่มีขนาดเล็ก ส่วนหลอดเลือดฝอยเม็ดเลือดจะเคลื่อนที่อย่างช้าๆด้วยความเร็วต่ำสุด เซลล์เม็ดเลือดจะเรียงเป็นระเบียบและเห็นเซลล์เม็ดเลือดชัดเจน สมาชิกภายในกลุ่มของเรามีดังนี้ นางสาวจนิสตาสาหร่ายทองม.5 เลขที่ 2 นางสาวธิดารัตน์อำเทศม.5 เลขที่ 3 นางสาวเจนิตายิ้มละไม้ม.5 เลขที่ 6 และนางสาวขวัญจิรายังประพฤติพรม.5 เลขที่ 7